บิสมิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็สวัสดีทุกคนครับ หลายคนก็สงสัยว่าคนตาบอดเนี่ยมองไม่เห็น แล้วรับรู้ เอ่อ รับรู้การเรียนรู้ของคนตาบอดนะเป็นเช่นไร จริงๆแล้วครับ คนตาบอด มองไม่เห็น แต่เขาก็ยังเหลือประสาทสัมผัสอย่างอื่นที่สามารถทำให้เขารับรู้เรียนรู้อะไรต่างๆได้ อ่านะ ประสาทสัมผัส อ่า อันดับแรกก็คือ อ่า หนึ่งก็คือสายตาที่เหลืออยู่ อ่านะ อ่า จริงๆแล้วคนตาบอดก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสนะ อ่า สิ่งแรกที่เขาสามารถเรียนรู้และรับสารอะไรได้ก็คือ เอ่อ การใช้สายตาที่เหลืออยู่ คือจริงๆแล้วเราเข้าใจว่าพอคนตาบอดนี่บางคนเนี่ยอาจจะบอดเลยไม่ได้เห็นอะไร แต่บางคนก็ยังเหลือสายตาที่มีอยู่ ภาพจางๆ ภาพมัวๆ หรือ บางครั้งยังเห็นแสงอะไรอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็คนตาบอดสามารถสามารถนำมาใช้ได้อยู่ แล้วก็ต่อมาประสาทสัมผัสในการฟัง ในการฟังนี่คนตาบอดก็ใช้ประโยชน์ได้ ตัวอย่างเช่น เสียงนี่ก็สามารถจะระบุตำแหน่งของวัตถุว่าเป็นอะไร วัตถุมาเป็น คืออะไรมาจากไหน มาจากไกลเข้าหาตัวมาจากใกล้ออกไปจากตัวก็ได้เช่นกัน ส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องประสาทสัมผัส อันนี้ประสาทสัมผัส ผิวหนังของเรานี่ก็สามารถ บอกรายละเอียดอุณหภูมิต่างๆ การสัมผัสวัตถุก็บอกว่ามันเป็นอะไรได้ นี่ก็คนตาบอดก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ดีในการระบุ ประเภทวัตถุต่างๆโดยผ่านประสาทสัมผัส ต่อมาก็คือเรื่องกลิ่น กลิ่นนี่ก็สามารถให้คนตาบอดยังใช้ได้งานได้อย่างปกติ กลิ่นก็สามารถระบุสิ่งของวัตถุสถานที่ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น เรื่องกลิ่นนี่ก็สามารถคนตาบอดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ ในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ต่างจาก คนทั่วไปคนปกติทั่วไป อันดับที่ห้าก็คือ การชิมรส อ่า อันนี้ก็ ชิมรสนะ อันนี้ก็มาบอกถึงอาหารว่าเป็นอะไรยังไงต่างๆ หรือสิ่งที่ไม่ใช่อาหารเอง ก็สามารถใช้การชิมได้ในบางอย่าง แล้วก็ที่หกประสาท การรับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย อันนี้ก็ยังใช้ได้อย่างเช่นที่ชันเนี่ย การเดินขึ้นที่ชันก็สามารถให้ความรู้สึกกับคนตาบอดได้ อะไรเหล่านี้ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผม